ขณะนี้ลูกเณรนะคะ ลูกเณรก็หลังจาก ถวายเพลถวายเพลแล้วก็ฉันภัตตาหารเพลแล้วนะคะ ก็ทยอยนะคะ ทยอย นะคะ ออกมานะคะ เตรียมจะไป อ่า ตามวัดที่ตัวเองจะไป อยู่นะ อ้าวค่ะ วันนี้แม่ครูอยู่ในร่มนะคะ ใส่หมวกขอบคุณมากเด้อค่ะ ได้ระบอก ยังนะ ยังนะพ่อ ยังอีกรูปหนึ่งนะคะ ยังบริการให้คุณน้าคนอีกรูปหนึ่งค่ะเนาะบุญทำทำบุญด้วยนะคะ จากร้อยห้าสิบก็ร้อยเดียวนะคะ จะได้บุญกุศลร่วมกันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาสนับสนุนร้านสวยสตูดิโอนะคะ วันนี้ไม่มีไมค์ปกติหนูมีไมค์หนูจะพูดไมค์นะแม่ <laughs> น้องได้ยินชัดเนาะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ เอาคุณอ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ครูออกให้บริการนอกสถานที่เกี่ยวกับการบวชเณรภาคฤดูร้อนนะคะจำนวนกี่รูปนะแม่
แปดสิบเจ็ดรูปค่ะ
อ่าแปดสิบเจ็ดรูปพอดีมาเจอนะคะ คนที่สวยงามพร้อมจิตใจดีแล้วก็มีความสามารถด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ในด้านการไหนคะคุณแม่เชิญเลยค่ะ
ค่ะ หมอลำขยาอำเภอดอนตาลค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตัวอย่างแซมแซมแอปเปิลเพื่อ เอฟ ซี เราจะได้ดูเนาะ one two three go
อ้วนส่วน อ้วนส่วนลำมาแก้มละอ้วนส่วนละสวนกล้วยชะนีหวาน จังแม่นบุญละสมพานละหมู่เฮานออาย
เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ค่ะเกินเกิน <laughs> โอ้ยบางนาวออก
แค่เป็นพิธีนะคะเอฟ
ค่ะ
ซี ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญค่ะสาธุสาธุ
ค่ะได้บุญน้ำกันนะคะ
หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม หกสี่ หกห้า หกห้า
ปอดกระบวมใหม่
หกหกหกเจ็ดอ่ะ หกเจ็ดแล้วนะ อันนี้มาถึง มาถึงบ้านก็มาเก็บนะคะ มาเก็บ แบ่งแยกดอกไม้นะคะ เป็น เป็นชนิดเนาะ อันนี้ก็เป็นช่อไม้ใหญ่ค่ะ นะคะ เนี่ยช่อไม้ใหญ่เนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นช่อ ช่อไม้เล็กนะคะเนาะ
ปากกายจะได้ไร
อันนี้ก็จะเป็นดอก กุหลาบสามดอกนะคะ ฮะ อ่ะเยอะแยะนะคะ
อะไรแล้วบางอย่างนี่นะ
แต่ละชนิด
อะไรนี่
อ่าช่อเงินช่อมาลัยเนาะค่ะเนาะ นะคะ ให้เป็นหมวดหมู่ค่ะ อ่า หกสิบหกนะ หกสิบหกหกสิบหกเนี่ยอ้าวเขียน
ที่อะไรเนี่ย
เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่าแยกไว้
บอกลาไอ้ลายยังเองอ่ะ
ระวังหลุดเด้อโอ้โอ้ระวังหลุดเด้อ
บอกลาลายยัง ฮะ
โอ้หลุดเด้อ โอ้หลุดเด้อโอ้โอ้จะประมาท
มามาลูกมา
โอ้จะประมาทเด้อสิปัดบัดเดียวหลุดเด้อเด้อ
ระวังระวังระวังนะลูก น้องจ๋าค่ะ
หา หาบ่เห็นเลยเด้อโอ้
ไม่ไม่เขาจะขึ้นข้างหลัง
เดี๋ยวต่อเขาก็ได้
แล้วมันจะขึ้นข้างหลัง
คุณไปบอกเขาคุณไปบอกเขา
อ๋อโอ้จักว่าแท้
เอาคือหูจักความ
กี้
โอ้ย
กี้เขารู้จักความกี้น่ะ อ่าเอามา
เอา เอา เอา
กี้ครับไหนล่ะ
นิกกี้
กี้
เอาคือเป็นจังซี่
โอ้ยลูกอิ่มหมดทุกอย่างแล้วนะวันนี้นะ
เอา ไอ้คือคือนัดไว้นี่เนาะ
กินปลากินไก่กินหมูกินขนมกินอาหารเม็ดเรียบร้อยนะคะลูกนะน้องไปอยู่กับพ่อนะลูกนะกับพ่อพลแม่แตนนะลูกนะกลับบ้าน้เดิมแล้วให้ให้น้องอย่าเป็นเด็กซนนะเด็กดีนะลูกนะ
โอ
โอ้ยคร
เออ
เอา
ับ <laughs> ดูดูเขาพูดครับ
เอา เอา เอา
คิดถึงนะ
อุ้ยบักกี้
เออนะลูกนะคิดถึงครับ
เดี๋ยวพี่เสียก็ดูแลเราถึงทางนั้นน่ะพี่
เดี๋ยว
ไปเนี่ย
เสีย
เอาเอาเพิ่นไว้
ไปนู่น
เอา
นี่เด้
ฮะเอาไป
กกอก
เอาไป
เพิ่นไว้กกอก
อ๋อไปอยู่กกอก
อืม
อ๋อ
ว่าญี่ปุ่นแบบมันในอันตรายนะ
ตีมาจากอุดร
ปล่อย
ใช่
เลยบ่
มันไม่ได้หรอกแม่
เอฟซีมาหลายนะ
กกอกก
แม่
ให้เพิ่น
เขาจะไปโดน
กอกกกอก
เพราะว่าอยู่นี่ก็มีแอดมินเฝ้าอยู่แล้วนะ
อะไรเนาะ เออมีเพราะว่ารวบรวบขอบชิดเนาะ
โอ้สบายละ อยู่ในกรงก็มีสบาย
ครับผมรวมรอบความชิด
อ่ะ
ไม่มีอะไรวันนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไป เดินทางปลอดภัยโอ้ยดูรถดูรถท่านเอ้ย
สบายตัวแล้ว
รถผู้บ่าวรถผู้บ่าวเจ้าเดี๋ยวมาไทยรถไฟ
รถผู้บ่าว ดูรถผู้บ่าว รถผู้บ่าวดู โอ้
บอก
โอ้จับบ่ได้เลย
กี้ กี้กี้กี้อ่าไปแล้วนะนะลูกมานะคิดถึงแม่เด้อให้แม่โชคแม่ลาบเด้อแม่อยู่เด้อ นะให้แม่หายโรคภัยไข้เจ็บนะลูกนะนิกนะ
เน็ก
นะครับ หอมหน่อยหอมหน่อย อ่ะหอมหน่อย
หอมหน่อย
อ่ะหอมหน่อยอ่ะนี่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 
โอ้ย ขึ้นไปหอม
อ่ะอ่ะอืม
ขึ้นไปหอม
เอาหอมหน่อยนี่เร็วเร็วอืมนี่นี่นี่
อย่าให้เด้ลุงกิมอย่าให้เด้
นี่เอา
น้องผู้นี้นี่
อ่ะ
ผู้ใดที่ให้ ผู้ใดที่ให้
เขาไม่พูดหรอก
ผู้ใดที่ให้ ผู้ใดที่ให้
ฮะ ฮะ ไปไปดีเด้อไปดีเด้อไปอยู่ดีๆอย่าดื้อห้ามดื้อ เดี๋ยวพ่อว่างพ่อซื้อตับไก่ไปให้กินเด้อ
เจ้ากับแวะไปหา
ไปอยู่ไปอยู่
เออ
ไปอยู่
เอาว่าไปงานยายเบ้บ่
เอาใช่ไปเสียบ่
ยายเบ้เสีย
มือได้ออก
กกอก
มือได้ออกนะ
บ่รู้คือกันเดี๋ยวผมโทรมาบอกเดี๋ยวว่าจะแวะไปผมจะโทรไปผมจะไปถามเนาะ
เออโอเคโอเค ขอบคุณมากดูแลดีๆเด้อขับรถดีๆ
โอเค ครับผมโอเคครับ
ไป
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่แดงมีหิ้ง
โอเคครับผม
ฮะ นี่
ไอ้ตะกี้เฮ้าไปบ้าน
คือจำตัวได้วะ มันคือจำตัวได้ปะ
โอ้ยเขาก็อยู่น้ำกันโดนอยู่เนาะนิกกี้เนาะ
ไปเด้อลูกเด้อไปเด้อ ป้อนข้าวป้อนน้ำอย่างเรียบร้อยแล้วเอาโอ้กำลังมาถ่ายอยู่โอเค
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอมือหน่อยค่ะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยให้พี่ปอยหน่อยเร็ว
ไหนมืออยู่ไหน มืออยู่ไหน
เอ้ยพี่ปอยนะคะลูกนะ
อืม
นี่โอ้คิดถึงนิกกี้ครับ
นะ คิดถึงนิกกี้ไหม
เออคิดถึงพี่นิกกี้ค่ะเออโอ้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 
คิดถึงนิกกี้ไหม โอ้
ถึงข่อยกับพ่อ
เอ
อืม
ยคิดถึงก็ไม่นะคะ
อื ม
ตอนที่พี่นิกกี้จะเอ่อรู้ว่าพี่นิกกี้จะไปเขาส่งเสียงอยู่นะอืมอยู่ในบ้านนะ
ค่ะค่ะ
อ่ะมา
ค่ะ
นอนเลยสบายเลย
สบายไหมคะสบายไหมคะ
สบาย
เนื้อ
เอ้ยคิดถึงพี่นิกกี้เป็นไงคิดถึงพี่นิก้กี้โอ้โหบ
น่ะ โอ้ย โอ ย
เริ่ม
ลึมเลย
เริ่มช้าเลย
ฮะ
แม่
เนี่ยเนี่ยนะคะเนี่ยมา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 นี่มา
ตัวหนูเหรอ
อันนี้ตอนวันนี้ได้กินอาหารทำมือแล้วนะคะแล้วก็กินอาหารเม็ดก่อนกับพี่นิกกี้ก่อนจะไป
งานงานมันเยอะพ่อ งานมันเยอะเดี๋ยวต้อง ต้องเอางานออก
มาเนี่ยแม่วางไว้ก็กินน้ำแล้วก็มานอนเลย
ต้องเอางานออก
นอนเลยอ่ะนอนเลยลูกแม่มามามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรอ่ะต้องใช้เย็นไปหรือเปล่าลูกหื
นอน
อืมลูกแม่
นอน นอนนอน
คิดถึงพี่นิกกี้จังเลยพี่นิกกี้พี่นิกกี้กี้กี้อยู่ไหนเนาะกี้อยู่ไหนกี้อยู่ไหนกี้อยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยดูดูเขี่ยมือ
กี้อยู่ไหนจับมือจับมือมา พี่นิกกี้กลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะนะ นะลูกนะพี่นิกกี้ได้ไปอยู่ที่บ้านโออาแล้วบ้านหลังโตแล้วกว้างขวางแล้วลูกนะวิ่งเล่นเด้อกี้เด้อโอ้ โอ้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 ลูกโอ้โอ้โอ้ ค่ะค่ะลูกน้องลายลายอยู่กับแม่นี่แหละลูกอ่ะไป เอาปล่อยปล่อยเอาน้องเอาดูดูดูปล่อย ดูดูดูอ่ะ ดูลิ้นล่ะทำไมเขาทำแบบลิ้นแบบนี้ล่ะลูกเพื่อน อ่าพี่ปอยจะเอาอาบน้ำแล้วจะเอานอนด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
นอนด้วยกันเลยนะ
พี่ปอย อืม
ใช่ไหมใช่ไหมคะ อุ้ยทำหน้าน่ะ
อืม อืม
อืมอืม
อ่าก็ได้ดูแลน้องลายนะคะ
อืม อืม อืม
พอไม่เหงาเนาะ พี่นิกกี้ก็ได้กลับไปหา
นอนเดียวกันกับเสื้อปอยเลยนะนี่
อ่าบ้านแล้วนะคะกลับบ้านแล้วเนาะก็มีน้องลายอยู่กับแม่ครูนะคะอยู่กับพี่ๆนะลูกเนาะ อ่ะสบายนะคะ นอนกินอย่างมีมารยาทเลยนะจ๊ะน้องลาย พี่นิกกี้มามากินอาหารเม็ดกับน้องลายแล้วนะ วันนี้กินอาหารทำมือเยอะแล้วต้องกินอาหารเม็ดด้วยเนาะคิดถึงพี่นิกกี้นะคะ อ้าว ไม่รู้จะกี่วัน
เออแต่สีมันสวยเนาะ
อืม ทั้งวันเลยค่ะวันนี้เนาะ
อุ้ยพ่อแต่หนูก็แต่งสวยนะเนี่ย
นี่ค่ะ น้องดูค่ะน้องลายพอได้
ดีใจเด้
พอได้มีเพื่อนคุยนะคะเหงาเหงาก็นะคะ
อันนี้เราใส่ถุงแล้วเรา
ใช่แล้วก็ต้องแยกตามนี้ต้องใส่ทีละชุด
เห็นน้องลายก็ คิดถึงพี่นิกกี้เหมือนเดิมนะคะ
ต้องใส่ทีละชุด
และคิดถึงน้องเหมือนเดิมนะคะยิ่งมากด้วยเนาะ
สมมติคอมพิวเตอร์ก็ต้องชุดนี้ก่อนเพราะมันมีห้าห้อง แยกอยู่
ไม่เห็นก็คิดว่าเหมือนยังอยู่ด้วยกันนะคะ
ต้องแยกเป็นชุดนะเพราะว่า ตอนที่ให้เขาเราก็ต้องมัดไปแบบนั้นอะ
นี่ เออน่ารักจังเลยลูกอ่ะกินกินกินตลอดเลยเดี๋ยวเดินไม่ได้เนาะตุ้ยนุ้ยมากแล้วนะคะ
หน้าไปทางอื่น
อันนี้นี่นี่นี่หันไปไหนฮะหันหน้าหาใครนุ่น อย่านี่นี่เอามานี่นี่อ่ะอ่ะเอานี่มานี่นี่อ่ะอ่ะนี่
มองหาใคร
มา อันนี้ อันนี้อ่ะ มันทำอะไรล่ะหื เบิ่งนี่ ฮะหื หื กลัวเหรอ
น้อง
ดู
หัว
ลาย
หัวเล็ก
สงสัยจะกลัวฮะ
หัวเล็กๆท้องใหญ่ๆ
เหรอ
เออเอวใหญ่ๆ
เหมือนหนูเลยอ่ะ
ไหน
ขารีบ
เหมือนหนูเลย
เหมือนใคร
ๆพี่ปอยเลย
ฮะ
เหมือนหนูจริงๆอ่ะขาหนูก็รีบๆท้องใหญ่ๆ
เดี๋ยว
เออ
แต่หัวน้อย
เอ้ยนะโอ้ครับนี่แหละค่ะ
ๆน้องลายคะ
คิดถึงพี่นิกกี้เหรอลูก
น้องลาย
ไม่ไปไหนเลยนะคะเพราะว่าสงสัยกลัว กลัวแม่จะหนีเหรอแม่จะหนีไปไหนหื อ้อนเถอะฮะ
อ่ะ
โอ้ยลูกเอ้ย
ต่อไปก็จะเปลี่ยนชื่อช่องนะ
หืม
เป็นช่องอะไร
อ่าแม่ครูก็อดคิดถึงน้องนิกกี้ไม่ได้นะคะเนาะเขาเคยอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้น้องลายก็กินข้าวคนเดียวกินข้าวตัวเดียวนะคะ แล้วก็มาเล่นอยู่กับแม่กับพี่ๆนะ เนาะ นี่แหละนะคะตรงน้องนอนตรงนี้แหละนี่น้องก็เคยนอนกันอยู่ตรงนี้นะคะ
จะมานี่เหรอ
วันนี้แม่ครูก็ย้ายนะคะ
จะมานี่เหรอ แล้วตัวนี้ใช้ได้ไหม
ข้างในออกมาให้น้องคิดว่าอยู่
ไม่ได้เลยใช่ไหม
พี่การบอกว่า
มาอยู่ในมุมนี้นะคะนะ
พี่การคุยกับฟิล์มว่าให้ยกไป
ก็ ไม่คิดว่าน้องจะไปเร็ว
อันนี้เราจ่ายเงินเลย
ใช่ไง
นะเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ไม่แกจะหาแผงหน้าจอให้มันไม่มีอะไรแต่แกจะหาให้มันเปิดไม่ติดเพราะมันไม่มันเปิดจอไม่ติด
น้องไปอยู่นู่นก็มีคนดูแลนะคะลุงก็ออกมาพูดแล้วเนาะอืม
ไม่แต่ถ้าพิมพ์เป็นไอ้นั่นก็ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่มีปัญหาหรอกนะคะอยู่ไหนก็มีแต่คนรักนั่น
ใช่
บลูทูธนะ
แหละน้องเป็นคนน่ารักนะคะ
ไม่ไม่ไม่ยังไงก็ต้องเปิดให้ติดถ้างั้นต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ห้ามขยับมัน
อ่าเราก็ยังคิดถึง เนาะนะคะ
ต้องเสียบด้วยเหรอ
จริงๆมันใช้ได้อยู่สแกนได้ถ่ายได้
นะเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วค่ะลูกรู้แล้ว
ต้องต้องเสียบไว้
แล้วก็ปริ้นผ่านมือถือได้
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออแม่ไม่ไปให้ไปไหนหรอกอยู่กับแม่นี่แหละนะคะ ส่วนแม่ครูพูดได้เลยนะคะก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะในการเลี้ยงน้องนะ
อ่า
อ่าน้องลายนะคะ อ่าน้องนิกกี้ไปแล้วพี่นิกกี้ไปแล้วก็เหลือน้องลายพอได้ให้แม่ครูคลายเหงาบ้างนะคะ
เครื่องมันไม่เหมือนเดิม
อ่าเพิ่มพลังชีวิตให้นะคะ
เสียตัว ศรีสะเกษ
การเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเนาะเลี้ยงน้องนี่
ค่อย
ใช่แต่เคลียร์งานออกอยู่
ก็ทำให้ อ่าเรามีความสุขได้นะคะเนี่ยเนาะ นะคะเอาอ่ะเอาลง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  ลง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 นะคะ อืมอืม เนี่ยนะคะอ้าวอ้าวอ้าว นะคะ เอฟ ซี เนาะคิดถึงน้องนิกกี้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อ่าแม่ครูก็จะพยายามดูแลสุขภาพนะ อืมให้แข็งแรงนะคะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบมา อ่าให้ แม่ครูนะคะ ให้น้องนิกกี้เนาะให้ลุงจิมมี่และครอบครัวนะคะ ทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องๆก็บ่นหานะคะเพราะเคยอยู่ด้วยกันเนาะตอนเย็นมาน้องก็ เล่นกันให้ข้าวให้น้ำกันเสร็จแล้วก็นอนหยอกล้อกันนะ เล่นกันอย่างมีความสุขนะ ธรรมดาความรักความผูกพัน ห้ามกันไม่ได้นะคะ เนี่ย พอน้องลายวันนี้น้องลายไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ น้องลายก็มาอยู่กับแม่นะ อยู่จากแม่กับน้องพี่ปอยนะ กับลุงนะคะ เดินไปวิ่งมาก็อยู่ในนี้แหละนะ ในห้องทำงานของเรานี่แหละนะคะ อยู่กันแบบ อ่าแบบอะไรล่ะคะ แบบความ เอ่อไม่ได้ห่างนะคะเนาะ อ่าไม่ห่างกันนะคะ นอนเล่นด้วยกันนั่งเล่นด้วยกันนะคะเนี่ยมีความสุขของน้องๆเขา นะ ก็คิดถึงพี่นิกกี้นะเขาได้หยอกล้อกันไปนู่นก็คงมีน้องอยู่ก็คงไม่เหงานะคะ พี่นิกกี้เนาะ นะคะ น้องลายก็มีแม่มีพ่อมีพี่อยู่ด้วยกันก็คงไม่เหงานะคะ แต่ในใจเราก็ไม่รู้ของเขา แต่การแสดงออกนี่รู้เลยนี่กลัวแม่หนีหรือเปล่าใช่ไหมลายหหนูมาอิงแม่ทำไมอ่ะหึหึหึ หึหนูมาอิงแม่ทำไมหอ้าวนอนนอนนอนอ่านอนนอนนอน อืมนอนค่ะลูกอ่ะนอนนี่อ่ะเอานี่มานอนนี่ก็ได้อ่ะอ่ะนี่ มา มาลูกมานี่นอนนี่มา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  นี่มา นี่ อ่า เอ๊ะไม่ได้อัดเลยนะ
อ๋อ
นี่นะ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  นะเออนี่นะคะ อืม อืม ไหน ไหน
อ่านหรือยังอ่ะ
นะยังกำลังเพิ่งเปิด <laughs> ใกล้แล้วนะเนี่ย ดูดูดูคนนี้
มันเห็นไหมล่ะ
โอ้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 อ่ะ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 รักอยู่รักรักรัก รักจ้าลูก แม่ไม่ทิ้งน้อง ไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ รัก นะ คิดถึงพี่นิกกี้เหรอหืม หืมคิดถึงพี่นิกกี้เหรอ ค่ะ คงคิดถึงพี่นิกกี้นะคะ เนาะเขาเคยอยู่ร่วมกันนะคะ กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็หยอกล้อกันนะ เออ แม่ไม่ไปไหน แปลกนะ ไม่อยากไปไหนเลยนะคะ เนี่ยเขาไม่ยอมหนีไปไหนเลย มานั่งอิงอยู่นี่แหละค่ะ มานั่งพิงอยู่ อืมอืม เลย
โอ้เย็น
อ๋อ ดูพ่อ ปอยดูไม่ยอมหนีไปไหนเลย พี่น็อต
เอา
จะ
อืม
ทำไมหน้าแบบนั้น
เอา จะเอาโต๊ะมาไว้ตรงไหนบอก
ทำไมหน้าแบบนั้น
พรุ่ง
อืม
บอกก็ลืมแล้วทำไงนะ
นี้บอก ฮะ
เนี่ยจัดเลยจัดวันนี้เลย
เอาพรุ่งนี้เหรอวันนี้ก็เสร็จแล้วนี่
จัดเลย
นี่
วันนี้ก็เสร็จแล้วนี่
หัวจะเลยมันเป็นอย่างนี้
อืมนี่เห็นไหมคะ
แล้วก็จะเอามาใส่นี่
นี่แหละก็มองหน้าคนนั้นคนนี้ได้ยินเสียงคนนั้นคนนี้ก็อยู่อย่างนี้
โดยที่ดึงลูกตัวอื่นมา อันนี้อันนี้เป็น
ปกติเขาจะหยอกกันหยอกกันเสร็จแล้วเขาก็จะนอนนะคะนี่ไม่มีคนหยอกเนาะ <laughs> หยอกกับแม่หยอกกับแม่หยอกกับแม่ อ่ะไปทีนี้ นอนได้ไม่ไปไหนเอานอนเลย นอนนี่นะ <coughs> จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
มันหนาวอีกคน
นอนซะนอนซะ ไป นอนซะนอนตรงนี้ก็ได้อ่านอนเลยเออ
ห้าสิบแปด
มาเป็นตาสั่งแถวนอนลงนอนลงนอนลงนี่นอนนี่เลย
มันหนาว
อ่าแม่ไปแล้วนอนเลย
สิบเก้า
นะนอนอย่างนี้จะลง
ใช่ไหม
ลงไหมไป ลงไหม
เลื่อนมาฝั่งนี้
นี่
อ่านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เลื่อนเลื่อนไปนะ
ไหนไหนดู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 มานี่ นี่นี่ดูตาตาสีทำไมเป็นแบบนี้น้องลายนะเอ้ยน้องลายน้องลายไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาไป ไปไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วนนนะคะ